พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา และพิธีลอยกระทงธรรม เนื่องในวันลอยกระทง ณ พุทธสถานศรีมหาโพธิ์สมบูรณ์ธรรม
พุทธสถานศรีมหาโพธิ์ สมบูรณ์ธรรมตำบลก้อนแก้วอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษอย่างยิ่งเลย นะโดยเฉพาะทางด้านผู้สร้างผู้ถวาย นะโยมพ่อจักรพลโยมแม่จินตนาสมบูรณ์และก็ลูกนะตลอดจนถึงทางด้าน อุบาสกบาสิกาเนคขมภาวนาตลอดจนถึงญาติโยมนะโดยรอบ นะทางด้านพุทธสถานแห่งนี้ นะก็ได้มาประกอบพิธีที่จะสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทยแล้วก็เป็นชาวพุทธ นะวันนี้ก็มาอยู่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก่อนที่จะได้สืบสานประเพณี นะในการที่จะลอยประทีปโคมไฟหรือว่าลอยกระทงเพื่อเป็นพุทธบูชา ก็จะได้พา นะเราท่านทั้งหลาย นะในการที่จะ ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นเบื้องต้น นะสำหรับญาติโยมที่มานี่ใครยังไม่ได้ยาเดี๋ยวโยมเต้ยส่งยาให้หน่อยเออโยมเนี่ยเนี่ยมียาที่จะทานิดนึง ยาที่อ่าเออนั่นแหละส่งต่อๆให้ด้วยนะให้เด็กๆได้ทานิดนึงรู้สึกว่ายุงยุงกัดเออเนาะช่วงค่ำเออส่งต่อๆให้ด้วยให้เด็กๆนะลูกหลานวันนี้อนุโมทนาอย่างยิ่งเลย นะ ที่ได้มาร่วมกันแล้วก็ทางด้านตระกูลอื้อเทียนด้วยนะด้านโยมเต้ยแม่บุญสวนแล้วก็ลูกหลาน นะโดยรอบนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์อย่างยิ่งเลยที่ทางด้านโยมพ่อโยมแม่ นะได้มาก็นึกว่าจะมาไม่ไหว นะก็ปีก่อนๆก็ได้มาทุกครั้งในการประกอบพิธีตรงนี้ ต่อไปก็จะได้ให้เราได้น้อมจิตนะบูชาคุณพระรัตนตรัย ผ่านต้นพระศรีมหาโพธิ์ก่อนที่จะได้ประกอบพิธี ในการลอยกระทงในค่ำคืนนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโส ภะคะวา สัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปัน สุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุน ภะคะวะติสวะขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโน สาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิการณิโย อนุตตรังปุญญาเขตตังโลกัสสา ติ บุรพารัสมิงพระพุทธโกนังบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเต ราคันตุสุราคันตุอาคเนรัสมิง อาคันเนรัสสมิงพระธรรมเมตังอาคันเนรัสสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภายัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภาวันตุเต ราคันตุสุราคันตุทักสินรัสมิงพระพุทธคุณังทักสินรัสมิงพระธรรมเมตัง
สินรัสมิง
พระสังฆานังทุกขโรคภายัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภาวันตุเต ราคันตุสุราคันตุหรดีรัสมิง
พระพุทธคุณัง
หรดีรัสมิงพระธรรมเมตังหรดีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภายัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภาวันตุเต ราคันตุสุราคันตุปัจจิมรัสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรัสมิงพระธรรมเมตังปัจจิมรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภายัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภาวันตุเต ราคันตุสุราคันตุพายาปรัสมิงพระพุทธคุณังพายาปรัสมิงพระธรรมเมตังพายาปรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเต ราคันตุสุราคันตุอุดรรัสมิง
พระพุทธคุณัง
อุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเต ราคันตุสุราคันตุอีสานรัสมิงพระพุทธคุณังอีสานรัสมิงพระธรรมเมตังอิน รัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศก
สัพพโรคสัพพภัย
สัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเต ราคันตุ สุราคันตุ อ่าเดี๋ยวให้เราได้ยกกระทงขึ้นมานะ นะเดี๋ยว ใครมีไฟ นะทางด้านโยมชมหรือว่าใครได้เตรียมไฟเช็คมีไหม
โยมหมีค่ะโยมหมี
อ่าโยมหมีนะอ่าเดี๋ยวเอามานี่หน่อยนะ นะ อ่าเดี๋ยวจุดเทียนเลยนะอ่าจุดเทียนแล้วส่งมา อ่าอ๋อจะหมดก่อนลอยใช่ไหม อ่า
เทียนมันเล็กจัด
ก็ไม่เป็นไร นะให้จุดได้ถวายประทีปนิดนึงนะ เทียนเล่มเล็กนะ เราจุดได้ถวายตรงนี้ อิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว อนัตตา ราชเสมานาเขเต สมันตาสัตตโย ชนะสัตตสหัสสา นิพุทธาชาลปริเขเต ราคันตุโสราคันตุอิมัสสมิงมง จักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว อนัตตา ราชเสมานาเขเต สมันตาสัตตโย ชนะสัตตสหัสสา นิธรรมาชาลปริเขเต ราคันตุโสราคันตุอิมัสสมิงมง จักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว อนัตตา ราชเสมานาเขเต สมันตาสัตตโย สานิปัจเจกาพุทธาชาลปริเขเต ราคันตุโสราคันตุอิมัสสมิงมง จักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบชั่ว อนัตตา ราชเสมานาเขเต สมันตาสัตตโย ชนะสัตตสหัสสา นิสังฆาชาลปริเขเต ราคันตุโสราคันตุ พุทธสถานศรีมหาโพธิ์ สมบูรณ์ธรรม ตอนนี้อุบาสกบาสิกาตลอดจนถึงทางด้านโยมพ่อโยมแม่ และญาติโยมทั้งหลาย ได้มาประกอบรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์ หลังจากได้เจริญระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้ว ต่อไปเราก็จะได้ลอยประทีปโคมไฟหรือลอยกระทง เพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา บูชาแด่คุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการ ลำดับต่อไปนะก็ขอให้เราทุกคนทุกท่านค่อยๆได้ลุก นะขึ้นยืนช้าๆนะก็ระวังตัวด้วยนะในการลุกนะระวังจะวูบนะ หรือหน้ามืดได้นะค่อยๆดูเก้าอี้นะโยมพ่อโยมแม่ด้วย นะเดี๋ยวเราก็จะนะมาประกอบพิธีในการ ถวายประทีปโคมไฟหรือลอยกระทง นะเราทำแบบเรียบง่ายนะพุทธสถานศรีมหาโพธิ์สมบูรณ์ธรรมแห่งนี้ นะแล้วก็ทางด้าน ผู้บริหารจัดการคอร์สปฏิบัติบุคลากรจิตอาสา นะก็ทางด้านหมู่คณะ นะในทางด้านกองทุนหนุนธรรมแล้วก็ญาติโยมในไลน์กลุ่ม นะก็จะได้แจ้งบอกว่า เราได้จัดกระทงเพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานี้ แล้วก็เพื่อที่จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม กระทงนี้ก็จะเป็นกระทงขนมปัง นะแล้วก็ประกอบนะด้วยความสวยงามนี้ก็อนุโมทนาทางด้านโยมองุ่นนักกิตาเวชเจริญ นะที่จัดสรรแล้วก็กองทุนหนุนธรรมญาติโยมที่ไม่ได้มา แต่ก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญกันทุกคนทุกท่านนะ นะตอนนี้ก็จะได้ลอยประทีป นะโคมไฟหรือลอยกระทง ในการที่จะบูชาระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็ตาม หรือการที่เราได้ นะขอขมาต่อแม่น้ำคงคาที่เราได้ใช้สอย นะต่างๆระลึกนึกถึงบุญคุณของธรรมชาติต่างๆก็ตาม หรือเราจะลอยในการทำพิธี นะเพื่อความเป็น นะเรียกว่านักขัตฤกษ์นะความสนุกสนานประเพณีไทย นะต่อไปนี้ก็จะได้ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเป็นเบื้องต้น ก่อนที่จะได้ให้ทางด้านโยมพ่อโยมแม่ นะแล้วก็ญาติโยม ทางด้าน เนคขมภาวนานะได้ในการที่จะลอยประทีปตรงนี้ นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้โยมได้ช่วยอาโยมเต้ยก็ได้ได้ช่วยนะอธิษฐานเอานะอธิษฐานแล้วก็ลอยเอาฝากอธิษฐานจิต เจริญพรตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศในการที่จะลอยประทีปโคมไฟ นะนะทางด้านเกาะพุทธสถาน นะพุทธนะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะก็ นะโยมได้ ส่งต่ออาจน้ำอาจจะลึกนิดนึงนะก็เพื่อที่จะนะ ปลอดภัยให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติโยมทุกคนก็เดี๋ยวให้เทพบุตรนะ นะเดี๋ยวให้เทพบุตรช่วยกัน ในการที่จะ ส่งต่อนะในการลอยหรือญาติโยมท่านใดที่จะลอยได้ก็หามุมเลยนะอ่าเอาเลยนะเอาตามธรรมชาติเลย อ่าลูกหลานอ่าอนุโมทนาอย่างยิ่งเลยโยมจอยโยมหน่อยอ่าลูกหลาน นะไม่ได้เจอนานแล้วนะวันนี้ก็ถือว่า นะมีความ นะสุขในการประกอบพิธีตรงนี้แม้จะเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นการ นะสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม นะของเราชาวพุทธนะแล้วก็ชาวไทย นะก็ ดูดูด้วยนะโยมอ่าโยมถ่ายรูปหน่อยก็เอาตรงนั้นก็ได้โยมนะ อ่าเดี๋ยวรอตรงแสงไฟนั่นแหละเออ อ่าโยมถ่ายรูปกันได้เลยนะอ่าลูกหลาน อ่าค่อยๆนะอ่าค่อยๆอ่าก็ถือว่าเป็นบรรยากาศในการ ลอยกระทงประทีปโคมไฟ ตอนนี้นะพระจันทร์ก็เกือบจะเต็มดวงแล้วญาติโยมทั้งหลายเพราะว่า วันนี้ก็ถือว่า นะมีจันทร์นะทคราสนะ นะจันทรุปราคานะในยามค่ำคืนนี้ นะตลอดจนถึงทางด้าน นะญาติโยมญาติธรรมทั้งหลายก็นะวันนี้ก็แบบง่ายๆนะโดยเฉพาะ ได้มีญาติโยมรอบพุทธสถาน ศรีมหาโพธิ์นี้ได้มาร่วมนะแล้วก็โดยเฉพาะทางด้าน นะโยมพ่อจักรพลโยมแม่จินตนา นะสมบูรณ์แล้วก็โยมแบงค์ได้มาด้วยวันนี้ก็ขออนุโมทนาอย่างยิ่งเลย
ถ่ายรูปแล้วเขาบัง
อ่าก็ค่อยๆลอยนะโยมนะค่อยๆไม่ต้องรีบอ่าก็ได้ฝากให้โยมก็สลับปัดเปลี่ยนในการถ่าย นะถ่ายสดนะก็ให้ญาติโยมที่ไม่ได้มาได้ บรรยากาศ นะดูไลฟ์สดนะของพุทธสถานศรีมหาโพธิ์ นะสมบูรณ์ธรรมแห่งนี้ นะเรา สืบสานประเพณีอันดีงามด้วยความเรียบง่าย อ่าโยมก็เออพัดน้ำไปหน่อยนะเพราะว่าลมไม่โกรกวันนี้ นะลมไม่โกรก อ่าเดี๋ยวให้โยมได้ดูบรรยากาศนะ นะก็ในเรื่องคติความเชื่อในการลอยกระทงนี่ก็มีหลากหลายนะญาติโยมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการ นะระลึกนึกถึงรอยบาท นะพระบาท รอยพระบาทที่ นำมทานทีที่ในอดีต นะที่พระพุทธเจ้าได้ทรงไปโปรดพญานาคนะที่พญานาคได้นิมนต์ไปโปรด นะพอเสด็จกลับก็ นะพญานาคก็ขออะไรที่เป็นอนุสาวรีย์จากพระพุทธเจ้า นะพระองค์ก็ทรงได้ฝากรอยพระบาทไว้ที่แม่น้ำนำมทานที นะก็เลยเป็นคติหนึ่งที่เราชาวพุทธนะได้ลอยกระทงก็เพื่อที่จะระลึกนึกถึง นะพระพุทธเจ้า นะตลอดจนถึงการ นะลอยกระทงนะที่จะ มีคติความเชื่อว่าตอนที่พระเจ้านั้นทรงเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่โปรดพุทธมารดา นะหลังมหาปวารณาแล้ว นะแล้วก็เสด็จลงที่สังกัสสนคร นะแล้วก็มีเทพ นะพระบุตรเทพธิดาพรหมนะมารับเสด็จแล้วก็ส่ง ขณะที่พระองค์ได้ทรงแสดงพระอภิธรรมโปรด นะพระพุทธมารดาสิริมหามายาเทพบุตร นะได้ให้บรรลุธรรมแล้วก็ ลงมาในโลกมนุษย์ในช่วงวันปวารณามา ออกพรรษา นะที่เรารู้จักกันก็คือวัน ที่เราตักบาตรเทโวโรหณะนะบางทีก็มีความคติเชื่อว่าการลอยกระทงประทีปนี้เพื่อที่จะระลึกนึกถึงเหตุการณ์นี้ด้วย นะตลอดจนถึง นะการลอยกระทงเพื่อที่จะระลึกนึกถึง นะการบูชาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็คือ นะเกศแก้วมณีหรือว่าจุฬามณี นะในตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะนั้นได้ออก นะผนวด ออกจากกรุงกบิลพัสนะพร้อมด้วยม้ากันทกะนายฉันนะ นะพอถึงมาถึงแม่น้ำ นะแห่งหนึ่งก็ นะได้ นะในการที่จะตัด นะพระเมาลีนะหรือว่าตัดผมอธิษฐานที่จะบรรพชา นะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ นะเมื่อตัดพระเมาลีนะพระเกศาแล้วก็ เสี่ยงทายโยนไปในอากาศ นะก็เทวดาก็ได้รับเอาพระเกศานั้นเอาไปประดิษฐานที่ ในจุฬามณีเพื่อเป็นที่สักการะของเทวดา นะก็เป็นความเชื่อว่าในการลอยกระทงก็เพื่อที่จะบูชา นะพระพุทธเจ้านะตลอดจนถึงนะเรามีคติความเชื่อต่างๆแม้แต่ทางด้าน นะศาสนาพราหมณ์เองเขาก็มีการลอยกระทงเพื่อที่จะนะบูชาพระนารายณ์ที่บรรทมสินอยู่ในมหาสมุทรนะอย่างเงี้ยเป็นต้น นะแต่เราชาวพุทธหรือชาวไทยก็เป็นการได้ระลึกนึกถึง นะคุณของพระพุทธเจ้านะแล้วก็เป็นการถวายเป็นพุทธบูชา นะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ย่อๆนะญาติโยมทั้งหลายที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่ก็ นะให้ โยมได้ถ่าย นะบรรยากาศ นะแบบเรียบง่ายนะธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีความคลึกครื้น นะหรือว่ามีอะไรที่บันเทิง นะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนคขมะภาวนารักษาศีลแปดวันนี้ก็รักษาศีลอุโบสถด้วย นะและวันนี้ก็ถือมีความพิเศษมากไม่นึกเลยว่าโยมพ่อ นะจักรพลโยมแม่จินตนานะแล้วก็จะมากัน นะเพราะว่าท่านก็นะสุขภาพร่างกายก็อาจจะไม่เอื้ออำนวย เหมือนปีก่อนๆก็ได้มาก็จะเป็นการลอยช่วงค่ำ ช่วงเย็นหน่อย แต่แต่วันนี้รู้สึกว่าดึกนะดึกหน่อยนะวันนี้ก็ขออนุโมทนาอย่างยิ่งเลยนะกับทางด้าน นะผู้สร้างผู้ถวายให้กับพระพุทธศาสนานะโยมพ่อจักรพลโยมแม่จินตนา นะสมบูรณ์แล้วก็กับทางด้านเนคขมะภาวนาแล้วก็ญาติโยมนะที่อยู่รอบๆเรือนไทย พุทธสถานนะวันนี้ก็ขออนุโมทนาอย่างยิ่งเลย นะก็ขอนะเจริญพรนะญาติโยมที่ดูไลฟ์สดกันก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญกันทุกคนทุกท่านก็ขอเจริญพร